รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งที่มีขนาดกระทัดรัด รูปทรงสวยสปอร์ต ราคาแค่ 279,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ Honda Mobilio 1.5V ปี 2015 เกียร์ออโต้ค่ะ ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สภาพรถสวยเดิมไม่เคยติดแก๊สนะคะ ตัวรถจะเป็นสีเทาค่ะ สีรถจริงจะออกเทาบอลสีสวยแบบนี้เลยค่ะ มีชุดแต่งรอบคัน ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงาน รุ่นนี้จะได้กระจังหน้าโครเมียมตรงกลาง และชุดแต่งด้านหน้าแบบนี้ค่ะ โคมไฟ multi-reflector มีกุญแจรีโมทและกุญแจสำรองให้ 2 ดอกครบเลยค่ะ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นขีดกลางแบบนี้ ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ทั้ง 4 บานแล้วค่ะ มือจับเปิดประตูโครเมียมค่ะ ด้านข้างก็จะมีชุดแต่งด้านล่างสีเทาตัดกับสีดำแบบนี้ ด้านหลังจะใส่ชุดแต่งท่อคู่เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนจะมีสปอยเลอร์ทำให้รถดูเต็มดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหลังจะติดกล้องกะระยะถอยหลังมาให้ค่ะ จะมองเห็นสปอยเลอร์และชุดแต่งท่อคู่เด่นๆแบบนี้เลย เปิดฝาท้ายนะคะ ด้านในจะเป็นเบาะผ้าสีเบจค่ะ เบาะสามารถพับได้หลายแบบเลยค่ะ ตามความสะดวกในการใช้งานได้เลย เบาะกลางก็พับขึ้นแบบนี้ได้นะคะ พับแยกแบบ 40-60 ค่ะ การพับค่อนข้างง่ายนะคะ เวลาขึ้นลงเบาะแถว 3 ก็สะดวก มีแอร์ราวหลังคาด้านบนแยกสำหรับผู้โดยสารแถวด้านหลังนะคะ เบาะที่ 3 พับแบบนี้ค่ะ เพิ่มพื้นที่ในการวางของได้อีกเยอะเลย มาดูแผงประตูและเบาะด้านหน้านะคะ สภาพดีค่ะ ไม่มีรอยขาดเลย เลขไมล์ปัจจุบัน 147,000 กิโลเมตรนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ 3 ก้านค่ะ จับกระชับมือ หน้าจอ Android ขนาด 8 นิ้ว มีกล้องหลังพร้อมกับเส้นกะระยะถอยให้ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi และสามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะคะ แอร์จะเป็นแบบมือหมุนแบบนี้ค่ะ ใช้งานง่ายๆ มีช่องเสียบ USB Power Outlet ช่องวางแก้วน้ำด้านหน้า 2 จุดค่ะ รุ่นนี้จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ค่ะ ใส่ล้อแม็กเดิม ฮอนด้า เลยจ้า ช่วงล่างยังเดิมๆ ใช้งานได้ดีค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี 117 แรงม้า รองรับน้ำมันได้ถึง E20 นะคะ โซฮอล์ 9195 E20 สามารถเติมได้เลยค่ะ รถเดิมไม่เคยติดแก๊สนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ย 15-16 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดด้วยแถมยังนั่งได้ถึง 7 คนสบายๆเลยค่ะ แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังของรถนะคะ แผงประตูฝั่งผู้โดยสารด้านข้างค่ะ สภาพเบาะใหม่มากนะคะ อันนี้พับเบาะแถว 2 นะคะ เข้าไปนั่งแถวที่ 3 ได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ รถคันนี้เราขายอยู่แค่ 279,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจเข้ามาดูรถจริงได้ที่ร้านจุ๊บคาร์นะคะ search คำว่าจุ๊บคาร์ใน Google Map ได้เลยค่ะ อยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพจ้า